ค่ะก็ในวันนี้นะคะดิฉันเองนะคะ ประธานสปช.ส่วนหน้านะคะแล้วก็พร้อมกับทางที่ปรึกษานะคะท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ค่ะทางมทบ37นะคะที่ได้คุมกำลังพลมาท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายนะคะนายกเอก็เราอยู่กันที่ชุมชนบ้านไม้ลุงขนที่จะเห็นว่ามี พื้นที่เป็นพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายมาก ที่สุดนะคะแล้วก็ในขณะนี้เราได้มีกำลังพลของทางทหารนะคะเข้ามาในพื้นที่ได้เร่งให้ความช่วยเหลือให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านได้นะคะทาง มีใช้ชีวิตได้เรียกว่ามีน้ำมีไฟด้วยนะคะแล้วก็สามารถเดินทางเข้าออกได้นี่ก็เป็นภารกิจที่เราต้องเร่งทำให้ได้ครบ 100% นะคะแล้วก็ในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยานะคะก็ในทางปภ.จังหวัดที่นี้ก็เดินทางมากับเราด้วยเหมือนกันก็อยู่ ในส่วนที่เราสำรวจเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้มอบให้แล้วนะคะแล้วก็เป็นมติของครม.ที่จะเป็นแฟลตเรทก็คือเหมาจ่ายทั้งหมด 9,000 นะคะในเบื้องต้นก่อนแล้วก็จะมีการช่วยเหลือในรูปแบบอื่นๆเข้ามาในเรื่องของกองทุนผู้ประสบภัยพิบัตินะคะหรือว่าเงินทดลองราชการที่จะสามารถให้ทางจังหวัดนั้นไปสำรวจแล้วก็ตรวจสอบที่จะโอนผ่านพร้อมเพย์ได้ทันทีนี่ก็อยู่ในช่วงที่เรากำลังเร่งทำงานแล้วก็หวังว่าภารกิจของเราก็จะสามารถสำเร็จได้ตอนนี้ก็มีภาคเอกชนมูลนิธิหลายๆมูลนิธิเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยค่ะก็ทำให้งาน ดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องและเราก็พยายามที่จะมาดูความคืบหน้าในทุกๆวันนะคะว่าในจุดไหนที่มีปัญหาซ้ำซ้อนหรือไม่นะคะมีเกิดการ เกิดซ้ำของน้ำหรือโคลนที่เข้ามาหรือไม่เพื่อที่จะอุดช่องว่างเหล่านั้นด้วย ค่ะตอนนี้ถ้าจะเห็นยกตัวอย่างเช่นที่โรงเรียน บ้านไม้ลุงผลเมื่อสักครู่นี้นะคะก็มีทั้งทหารตำรวจนะคะกรมทางหลวงเนี่ยก็ได้ผนึกกำลังกันเข้ามาถ้าอย่างที่เราเห็นรถวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยของมูลนิธิต่างๆเนี่ยตอนนี้มากที่สุดแล้วก็ในวันนี้เราดูจุดไหนที่มันอาจจะมีปัญหาที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็ได้ทางกลาโหมนะคะที่มีการเพิ่มกำลังพลเข้ามาด้วยในส่วนของมหาดไทยก็ดูว่าในส่วนอส.ในจังหวัดที่ไม่ประสบภัยพิบัติเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มกำลังมาได้หรือไม่ที่ประสานแล้วตอนนี้ก็มีตชด.นะคะที่จะเพิ่มกำลังเข้ามาอีก